วาสนาจองหลวงพ่อไปได้ที่ไหนครับ นะคุณสุรศักดิ์สวัสดีครับบก.และคุณแดงคือเหรียญหลวงพ่อไปตอนนี้เขายังไม่เปิดจองฮะ เขาจะจองเดือนมีนาคมนะเดือนมีนาคมเดี๋ยวรอแล้วไปจองที่วัดวันนี้ก็มาหานะมาที่นี่บอกว่าอย่ามาจองกับคุณแดงได้ไหมนะไปจองที่วัดดีกว่าเพราะว่าการจองครั้งนี้เขาต้องใช้บัตรประชาชนนะต้องใช้บัตรประชาชนยืนยันนะในการจองไปจองที่วัดดีกว่าเพราะว่าเขาจองนะเขาจองปีนี้ปีหน้าเนี่ยนะครับเดือนมีนาคมแล้วไปได้รับพระนะปี67นะ นั้นค่อนข้างยาวนั้นท่านไปจองที่วัดดีกว่ารอไปจองที่วัดกำแพงนะ บางจากรอก่อน <laughs> วัดกำแพง <laughs> กรุงเทพนะครับ นะพระใหม่ผมเก็บหลวงพ่อเงินย้อนยุคกับหลวงพ่อไปจอบสี่พอแล้วครับทุกเอาโอเคครับดีฮะ เดี๋ยววันที่12นะครับ12ธันวา นะ12ธันวา ผมจะไปที่วัดประชาโคสิตารามอยู่ที่สมุทรสงครามเขาจะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญท้าวเวสสุวรรณเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเจี๊ยบมีเบี้ยแก้แล้วก็มีตะกรุดนะครับหลวงพ่อเจี๊ยบเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดนี้นะครับนะเขาจะมีนะที่นี่มีท้าวเวสสุวรรณมีอาบน้ำมนต์นะท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับนะเพื่อความเป็นสิริมงคลหลวงพ่อเจี๊ยบเนี่ยท่านเชี่ยวชาญเรื่องการ นะ คือดวงชะตาเนี่ยนะครับนะกลายเป็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้ที่ท่านทักพยาบาลสาวเรื่องดวงไม่ดีแล้วก็ทำพิธีให้แต่ดวงถึงฆาตเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นข่าวใหญ่นะหลวงพ่อเจี๊ยบวัดประชาโคสิตารามเกจิอัมพวาสืบสายวิชาหลวงพ่อคลี่ นะเจ้าตำรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณแบบสี่เหลี่ยมคันช่องส่องตะวันซึ่งกำลังได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมอย่างมากนะท่านไปเดี๋ยวเขาจะมีเสกนะครับมีเสกนะไปเที่ยวที่วัดก็ได้วันที่12นะแต่ถ้าท่านจะไปจองก็ได้นะครับวัดประชาโคสิตารามนี่อยู่ตำบลปลายโพงพรางอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะเป็นวัดใหญ่และเจริญรุ่งเรืองวัดหนึ่งของจังหวัดสมุทรสงครามเป็นวัดที่มีอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังพระครูสมุวิจารณ์หรือหลวงพ่อคลี่ ฐานะวิจาโร สมญานามพระเกจิแห่งลุ่มน้ำแม่กองเจ้าของเหรียญดอใหญ่คือดอเด็กเนี่ยนะฮะดอใหญ่ที่มีประสบการณ์ฮือฮาว่าเหนียว หลวงพ่อเจี๊ยบเล่าให้ผมฟังผมก็เคยเล่าให้กับแฟนรายการฟังนะหลวงพ่อคลี่เนี่ย นะท่านเหรียญของท่านเนี่ยใช้ได้ นะใช้ได้แล้วตอนนี้การนิยมเล่นหาเริ่มสูงมากขึ้นนะของหลวงพ่อคลี่เนี่ย เพราะว่าคนชื่นชอบนะเดี๋ยวนี้คนหันมาหาพระในลักษณะแบบนี้เยอะนะแปลกนะยุคปัจจุบันเนี่ยผมบอกว่าเรื่องของนะเรื่องของเหนียวเรื่องของอะไรพวกนี้ นะคือบางทีมันเป็นความเชื่อนะ แต่เขากลับมาชื่นชอบแบบเนี้ยเหรียญจอบเนี่ย เหรียญจอบสี่เนี่ยนะครับจริงๆเหรียญจอบเนี่ยยุคเก่าๆก็หนักไปทางเหนียวนะ หนักไปทางเหนียวคงกระพันชาตรีนะคนเดี๋ยวนี้กลับหันมาเล่นพระในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะอะไรฮะเป็นความชื่นชอบส่วนตัว นะเป็นความชื่นชอบส่วนตัว นะเดี๋ยวนี้คนเราโหยหาของเก่าอะนะโหยหาของเก่าเนี่ยอย่างหลวงพ่อคลี่หลวงพ่อคลี่เนี่ยนะครับเหรียญยังไม่แพงมาก นะสามารถที่จะนะสามารถที่จะหาเล่นได้ นะก็มันมีเรื่องเล่าอ่ะผมก็เคยเล่าให้ฟังอ่ะ นะหลวงพ่อเจี๊ยบเล่าให้ผมฟังเองนะท่านบอกว่าหลวงพ่อคลี่เนี่ย นะคนเอาไปใช้เนี่ยสมัยก่อนนะใช้แล้วทะเลาะกันไง นะเอาไปใส่แล้วก็นะไปเที่ยวงานแล้วมีเรื่องกันนะมีเรื่องกันก็เลยนะแฝนเหรียญหลวงพ่อคลี่ไม่กลัวนะไม่กลัวไงนักเลงมานะไม่กลัวท้าตีท้าต่อยกับนักเลงเลยไม่กลัวเพราะมีเหรียญหลวงพ่อคลี่นะ แล้วก็ปรากฏว่าทะเลาะวิวาทกัน แล้วข่าวไปถึงหูหลวงพ่อคลี่นะบอกว่าลูกศิษย์ไปบอกหลวงพ่อคลี่บอกว่าโอ้โหเหรียญของหลวงพ่อสุดยอดเลย ประสบการณ์ดีทางด้านนะคงกระพันชาตรีเหนียวนะดูสิมันตีกันเนี่ย นะไม่เป็นอะไรนี่คุยว่าได้เหรียญหลวงพ่อคลี่ เรื่องถึงหูหลวงพ่อคลี่ หลวงพ่อคลี่ท่านบอกท่านคุยกับลูกศิษย์ท่านบอกนะมันดุอ่ะนะท่านพูดอย่างนั้นนะ ท่านพูดบอกมันดุอ่ะคือท่านพูดถึงเหรียญท่านอ่ะนะท่านบอกมันดุอ่ะเอาไปใช้กันแล้วก็นะมาเป็นอย่างนี้นะครับนะท่านเลยตกกลางคืนนะตกกลางคืนท่านมีเหรียญของท่านอยู่อ่ะนะท่านเอาไปนะเดินไปแล้วเอาไป ทิ้งน้ำที่หน้าวัดอ่ะ นะเอาไปทิ้งน้ำที่หน้าวัดเลยนะท่านไม่อยากให้ใครเอาไปแขวนแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเหนียวอะนะมีความรู้สึกว่ามันเป็นนักเลงได้ไปทำอะไรก็ได้เพราะมันเหนียวอะท่านเลยบอกมันดุอะนะดุอะทิ้งดีกว่านะอย่าไปให้ใครเลยมันดุ นะนี่ ปัจจุบันเลยเล่นหากันราคานะอัพขึ้นมาเยอะเลยแล้วโดยเฉพาะนะหลวงพ่อเจี๊ยบเนี่ยอยู่ในนะท่านเป็นเจ้าวาดนะก็ดูแลวัดของหลวงพ่อคลี่ตอนนี้มีหลวงพ่อคลี่องค์ใหญ่นะที่ทางวัดก็สร้างไว้ก็สามารถจะไปกราบไหว้ขอพรได้นะครับผมจะตอบประเด็นนี้นะประเด็นแนะนำพระใหม่เนื้อทองคำนะฮะพระใหม่เนื้อทองคำ นะนี่นะถ้าบอกพระใหม่เนื้อทองคำเนี่ยท่านรู้ไหม นะหลวงพ่อไปอ่ะน่าเก็บวัดกำแพงอ่ะนะเนื้อทองคำอ่ะแต่ต้องปีหน้านะปีหน้าแต่ว่าท่านรู้ไหมว่าหนัก2 บาทกว่านะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะท่านต้องเตรียมเงินไว้ประมาณ100,000กลมๆนะเลขกลมๆประมาณ100,000นะ สำหรับที่จะ นะที่จะบูชาเหรียญหลวงพ่อไป เนื้อทองคำนะเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องเนื้อทองคำ นะให้ท่านได้มีข้อมูล นะหลวงปู่เฮงน่าเก็บไหมครับน่าเก็บฮะหลวงปู่เฮงประภาโสนะหลวงปู่อ๋อยวัดไซเก่งด้านไหนครับนะหลวงปู่อ๋อยเนี่ยจริงๆนะหลวงปู่อ๋อยเนี่ย ท่านเก่งแหมถ้ามาบอกว่าเรื่องนะจะไปเรื่องคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเดี๋ยวก็จะว่าอย่างงู้นอย่างนี้งั้นแต่จริงๆอ่ะเขาเด่นอย่างนั้นจริงๆนะหลวงปู่อ๋อยอ่ะ ท่านเด่นอย่างนั้นจริงๆนะอ่ะ นะเดี๋ยวผมพูดเรื่องนี้ก่อนนะเนื้อทองคำนะ ทำไมถึงน่าเก็บผมบอกว่าถ้ามีกำลังนะ ถ้ามีกำลังนะท่านเก็บเนื้อทองคำเนี่ยผมบอกว่าดีมากเลย ทำไมถึงดีมาก เพราะเนื้อทองคำยังไงก็เป็นทองคำ แล้วเกจิเนี่ยนะครับเอางั้นเอาง่ายๆนะ ท่านบูชาเนื้อทองคำ9สมมุติ9เกจินะบูชาเนื้อทองคำไว้นะ9เกจิท่านเชื่อไหมต้องมีแหละ ต้องมีเกจิองค์หนึ่งองค์ใดที่ นะที่เนื้อทองคำนะพอท่านละสังขารไปแล้วหรือนานวันไปเนี่ยนะครับหลายปีแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าต้องกลับมาคนต้องหาเนื้อทองคำเพราะเนื้อทองคำเนี่ยนะครับในแต่ละเกจิในปัจจุบันเขาจะสร้างแค่ตามจองฮะ หรือไม่ก็แค่9องค์เก่งแล้วครับ นะแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย9องค์นี่เก่งแล้ว แล้ว9องค์ท่านเป็น1ใน9ท่านคิดดูแล้วกัน แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ย นะเขาหันมาเล่นเนี่ยนะฮะท่านรู้ไหมเนื้อทองคำนะเราจองไว้เนี่ยนะตอนนี้ที่จองเนี่ยนะหลวงพ่อไปเนี่ย100,000ใช่ไหมนะหลวงพ่อไปวัดกำแพงเนี่ย100,000นะในอนาคตอาจจะเป็นหลายแสนอาจจะเป็นล้านก็ได้ นะเพราะว่าเป็นเนื้อทองคำ นี่เนื้อทองคำนะได้เปรียบ กว่าเนื้ออื่นแต่ว่าการลงทุนมันสูง แต่ว่าถ้าท่านมีเงินมันน่าภูมิใจไหมล่ะ นะมีเงินมันน่าภูมิใจไหมนะครับเก็บแต่เนื้อทองคำเต็มเลย นะเต็มเลยนะมีแต่เนื้อทองคำไปคุยกับใครได้นี่เหรียญทองคำนี่เหรียญทองคำเกจิองค์นู้นมีทองคำทองคำหมดเลย นะแล้วบางคนเล่นเลขอีกต่างหากนะได้เลข9อย่างนี้นะ เขาก็จะนะราคามันก็จะเปลี่ยนนะจะมีเขาเรียกว่ามันมีมูลค่าเพิ่มสมมติว่าท่านเอาเงินไปฝากธนาคารไม่มีดอกนะฮะ ไม่มีดอกนะ